มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงกันบ้างนะครับจากทางค่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินโดยคุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะกดสมัครกันได้ทุกเบอร์เลยนะครับย้ำว่าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงจาก ดีแทค ในระบบเติมเงินเท่านั้นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมขอให้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินสามารถที่จะกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้ทุกเบอร์นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันนะครับก็คือ ตามที่บอกไปนะครับว่า ดีแทค ในระบบเติมเงินโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดความเร็ว ราคาทั้งหมดนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดู ตามลำดับกันเลยนะครับเน็ต ดีแทค ไม่อั้น1 เมก748 บาทนาน 90 วันกดดอกจัน104ดอกจัน591ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ เน็ต ดีแทค ไม่อั้น1 เมก 1,069 บาท180 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน9592ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมาเน็ต ดีแทค 1 เมกไม่อั้น 1,711 บาทนะครับนาน 365 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน593ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมาเน็ต ดีแทค 4 เมกไม่อั้น 1,069 บาทนาน 90 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน594ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเน็ต ดีแทค 4 เมกไม่อั้น 1,283 บาทนาน 180 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน595ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาดีเน็ต ดีแทค 4 เมกไม่อั้น 2,139 บาท นาน 365 วันกดดอกจัน104ดอกจัน596ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเน็ต ดีแทค 4 เมกไม่อั้น 236 บาทนาน 7 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน388ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเน็ต ดีแทค 4 เมกไม่อั้น 696 บาทนาน 30 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน389ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเน็ต ดีแทค 10 เมกไม่อั้น 711 บาท นาน 90 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 598 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเน็ต ดีแทค 10 เมกไม่อั้น 2,139 บาท นาน 180 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 578 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเน็ต ดีแทค 10 เมกไม่อั้น 3,209 บาท นาน 365 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 579 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเน็ตไม่อั้น 10 เมกไม่อั้น 354 บาท นาน 7 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 398 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเน็ต ดีแทค 10 เมกไม่อั้น 1,188 บาท นาน 30 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 597 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเน็ต ดีแทค 1 เมกไม่อั้น แถมโทรฟรีเฉพาะเบอร์ ดีแทค 139 บาท นาน 7 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 77 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเน็ต ดีแทค 1 เมกไม่อั้นแถมโทรฟรีเบอร์ ดีแทค ราคา 535 บาท นาน 30 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 97 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเน็ต ดีแทค 4 เมกไม่อั้นแถมโทรฟรีเบอร์ ดีแทค อย่างเดียว ราคา 246 บาท นาน 7 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 78 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเน็ต ดีแทค 4 เมกไม่อั้นแถมโทรฟรีเบอร์ ดีแทค อย่างเดียว ราคา 696 บาท นาน 30 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 98 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเน็ต ดีแทค 10 เมกไม่อั้นแถมโทรฟรีเบอร์ ดีแทค อย่างเดียว ราคา 375 บาท นาน 7 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 79 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว เล่นเยอะได้ เล่นปล่อย Wi-Fi Hotspot ได้นะครับ ปล่อย Wi-Fi ให้เพื่อนได้ ราคารวมภาษี มูลค่าเพิ่ม 7% เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น1เมก4เมก10เมกไม่อั้นนะครับเน็ตอย่างเดียวหรือจะเป็น1เมกแถมโทร ดีแทค 4 เมกแถมโทร ดีแทค หรือ10เมกแถมโทร ดีแทค เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมชื่นชอบโปรโมชั่นตัวไหนก็สามารถที่จะกดสมัครตามรหัสที่ได้บอกกันไว้ได้เห็นกันไว้ณตอนนี้ได้เลยนะครับ ครั้งต่อไปเราก็จะต้องกดรหัสกันทุกๆ30วันนะครับหรือกดรหัสกันทุกๆครั้งเมื่อครบจำนวน วันที่เราสมัครแล้ว นะครับอย่างเช่นเราสมัครแบบ90วันเมื่อครบ90วันเราก็ต้องกดรหัสสมัครใหม่นะครับมันไม่ต่ออัตโนมัติให้ หรือครบ180วันเราก็ต้องกดรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครบ365วันเราก็ต้องกดรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครบ7วันก็ต้องกดรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งครบ30วันเราก็ต้องกดรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมันไม่ต่ออัตโนมัติให้เราเราจะต้องกดรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อครบตามจำนวนวันที่เราได้สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนั้นเอาไว้นะครับนี่คือโปรโมชั่นดีๆที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับกดรหัสกันได้เลยย้ำว่าไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับของแท้แน่นอนตัวจริงเสียงจริงจากทางค่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินสามารถที่จะกดสมัครกันได้ทุกเบอร์เลยนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมทุกเบอร์ของ ดีแทค ในระบบเติมเงินสามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ